เมื่อครูให้เก็บสีธรรมชาติ แต่นักเรียนเก็บเรื่องราวชีวิตกลับมา โจทย์วันนี้คือวงจรสีครับแต่จะแตกต่างจากสัปดาห์ที่แล้วครับที่เราใช้พู่กันและสีน้ำครับเพราะวันนี้คุณครูให้หาวงจรสีในธรรมชาติครับนักเรียนจะต้องเข้าไปในชุมชนครับเพื่อไปเก็บใบไม้ดอกไม้ครับเพื่อที่เขาจะได้เห็นวงจรสีในธรรมชาติจริงๆครับบางคนก็อาจจะเก็บข้างรั้วนะครับบางคนอาจจะเก็บที่สวนของชาวบ้านครับบางคนเก็บไปเก็บมาได้ผลไม้มาฝากครูด้วยครับก็งงเลยครับคุณครูให้ไปหาใบไม้ทำไมได้ผลไม้มาด้วยครับก็ไม่ได้ว่าอะไรเขานะครับเพราะเขาเอามาฝากคุณครูด้วยจากนั้นนักเรียนก็มาตัดกระดาษตามเส้นครับขอบคุณสื่อดีๆจากครูเพียวด้วยนะครับเสร็จแล้วก็เอาเทปกาวแปะด้านหลังนะครับจนเกิดเป็นวงกลมวงหนึ่งครับเป็นวงจรสีธรรมชาติแต่ถ้ามองดีๆมันไม่ได้มีแค่เฉดสีนะครับแต่มันมีเรื่องราวของชีวิตซ่อนอยู่ในแต่ละแถบสีครับเขียวอ่อนช่วงวัยเริ่มต้นทุกอย่างดูง่ายและสดใสเขียวเข้มคือวัยรุ่นที่แรงกล้าเปลี่ยนแปลงและไม่แน่นอนสีส้มวัยทำงานที่ต้องรับผิดชอบแม้ในวันที่ใจยังสับสน สีเหลืองคือวัยที่เริ่มนิ่งฟังมากขึ้นและเข้าใจมากกว่าเดิมสีน้ำตาลช่วงวัยที่เต็มไปด้วยความทรงจำเงียบแต่ลึกสีดำไม่ใช่จุดจบแค่เตือนให้ใช้เวลาที่เหลือให้ดีที่สุดชีวิตของทุกคนตอนนี้ล่ะครับอยู่ที่แถบสีไหนของใบไม้กันครับ